กล้อง 108 ล้านพิกเซลนะครับ ด้านหน้าเนี่ยกล้อง 32 ล้าน CPU เป็นตัว Helio G99 แถมได้ RAM 8 ROM 256 สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ วันนี้เราอยู่กับโทรศัพท์มือถือสายคุ้มค่าอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Tecno 20 Spark Pro นะครับ แน่นอนแบรนด์นี้เนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วแต่ว่ารอบนี้ในปี 2024 เขาเปิดตัวใหม่ออกมานะครับ เป็นรุ่น Spark 20 Pro อ่ะจริงๆเขายังมีอีก 2 รุ่นด้วยกันนะครับ จะเป็นตัว Spark เวอร์ชันปกติ แล้วก็เจ้าตัว Spark 20C ได้กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าเนี่ย 32 ล้าน แล้วก็ตัว CPU เนี่ยเป็นตัว G85 แบตเตอรี่ 5,000 โอ้โห อันนี้สเปคอย่างโหด แล้วตัวนี้ครับ Spark 20C คุณได้สเปคตามนี้เลย อันนี้ถือว่าเป็นอีก 2 ตัวที่ออกมาสเปคค่อนข้างสูง แต่ราคาโคตรต่ำนะครับ แต่วันนี้ผมจะยังไม่รีวิวตัวนี้ เราขอมารีวิวตัวท็อปสุดในสายของ Spark กันนะครับ แน่นอนเจ้า Spark 20 Pro ตัวนี้มันมีดีหลากหลายอย่างมาก ผมเปิดมาเนี่ยก็บอกในเรื่องของตัวกล้องไปแล้วใช่ไหมครับว่ามันอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลด้วยกัน แน่นอนเวลาใครเอาไปถ่ายรูปอะไรต่างๆเนี่ยมันถ่ายได้ชัดเจนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกสเปคกันเนี่ยผมขอพามาดูดีไซน์ของตัวโทรศัพท์มือถือกันก่อนนะครับ โทรศัพท์มือถือตัวนี้เขาจะมีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับก็เป็นสีตามนี้เลย จะเป็นสีแบบแนวเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ โดยตัวเครื่องที่ผมได้รับมาเนี่ยจะเป็นสีออกโทนสีดำนะครับนี่เป็นไง มีการเล่นเอฟเฟกต์แสงไฟดูสวยงามมากนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวด้านหลังตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนตัวเลนส์กล้องทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับ แน่นอนเลนส์หลักอย่างที่ผมบอกไปเป็น 108 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดเซ็นเซอร์ค่อนข้างใหญ่นะครับ อยู่ที่1ส่วน 1.67 นิ้วด้วยกันนะครับ พอเซ็นเซอร์มันใหญ่ขนาดนี้ มันทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพตอนกลางคืนน่ะมันถ่ายได้แบบเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้น noise มันน้อยลง แถมเขายังได้ค่ารูรับแสงนะที่ค่อนข้างต่ำมากอยู่ที่ f 1.75 ด้วยกันนะครับ ต่อมาอีก 2 เลนส์ด้วยกันนะครับ จะมีเลนส์ตัวที่เป็น macro มีความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวเลนส์ของ AI นะครับที่เอาไว้ช่วยประมวลผลจับวัตถุต่างๆ อีก 1 เลนส์ด้วยกัน แล้วก็ด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวแฟลชนะครับ ถามว่าตัวกล้องเนี่ยมันนูนมาขนาดไหนก็ค่อนข้างพอสมควร ถ้าเราลองมองมุมทะแยงอย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่ามันมีความหนาแบบค่อนข้างหนาเลย อันนี้อาจจะต้องใส่เคสนะครับ แต่เสียดายเนาะ ถ้าสมมติสีสวยๆอย่างนี้ต้องใส่เคส อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนละกันนะครับ ด้านข้างของตัวเครื่องบ้างดีกว่า ตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นสีคล้ายๆโครเมียม แต่ว่าตัวนี้อาจจะติดลายนิ้วมือค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องเช็ดบ่อยๆ หมั่นเช็ดหน่อยใครที่แบบชอบใช้งานแล้วก็แบบไม่ใส่เคส อันนี้อาจจะต้องเช็ดค่อนข้างบ่อยพอสมควรเลยนะครับ ในตัวนี้จะมีตัวปุ่ม power นะครับที่เอาไว้เปิดปิดหน้าจอ ปุ่ม volume เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ด้านบนตรงนี้จะมีในส่วนของตัวลำโพงนะครับ ก็มีมาให้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ด้านข้างตัวนี้มีถาดสำหรับใส่ซิมนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะติดตั้งซิมการ์ดหรือว่าเพิ่มในส่วนตัว micro SD card ตัวนี้สามารถเพิ่มได้ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับนี่ดึงออกมาครับ มันก็จะมีช่องสำหรับการใส่ซิมนี่ใส่ได้หลายซิมเลยนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัว micro SD card ด้วยนะครับ สามารถเพิ่มความจุได้ ตัวเครื่องเนี่ยจริงๆเขาให้ความจุมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ ตัวสเปคต่ำสุดเนี่ย RAM 8 ROM 256 เลยนะครับ แล้วเขาก็ยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งถ้าคุณบอกว่า RAM 8 ในยุคนี้มันไม่เพียงพอแล้ว ขอ RAM 12 กิกได้ไหม เขามีตัวเวอร์ชันที่เป็น RAM 12 กิก ROM 256 ด้วยนะครับ ตัวนั้นก็จะอยู่ประมาณ 5,000 นิดๆเท่านั้น แถมที่สำคัญเลยเขาสามารถใช้ตัว ROM เอามาแทน RAM ได้นะครับ สามารถเพิ่มความจุ RAM ได้สูงสุดที่ 21 กิกด้วยกัน เรียกว่าไม่ธรรมดา ต่อมาเรามาดูด้านล่างตรงนี้ดีกว่า ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวรูแจ็ค 3.5 มิลนะครับที่เอาไว้เสียบพวกหูฟังต่างๆ ได้ มีรูรับเสียงไมโครโฟนนะครับ แล้วก็มีรูลำโพง แล้วก็สุดท้ายนี้จะเป็นตัวพอร์ต USB Type-C ที่มันมีความเด็ดเลยครับ เพราะว่าเขารองรับ fast charge ได้นะครับ ตัวนี้รองรับได้ที่ 33 วัตต์ด้วยกัน โดย 33 วัตต์เนี่ยผมบอกเลยนะครับ มือถือเครื่องนี้มันเห็นผลมากๆ เพราะว่าเขาให้แบตเตอรี่เนี่ยมาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ยิ่งแบตใหญ่ถ้ามันชาร์จช้าเนี่ยมันก็อาจจะเซ็งใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้ได้แบตใหญ่แต่ว่าชาร์จเร็วดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีอะไรอีกสำหรับดีไซน์เรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงดีกว่า ด้านหน้านะครับตรงนี้จะมีในส่วนตัวกล้องนะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นจุดที่เจาะรูเข้าไปเลย ตัวกล้องด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 32 ล้านนะครับ มีความวายอยู่ที่ 90 องศาด้วยกัน ตัวนี้รูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ f 2.2 ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับกล้องหน้าเดี๋ยวผมมีภาพต่างๆ ให้ดูแล้วกันเนาะเราขอมาดูภาพก่อนนะครับรูปที่เราไปทดลองถ่ายมานะครับ อันนี้ผมลองถ่ายในสภาวะแสงน้อยเลยนะครับ ความละเอียดโคตรคมสมกับ 108 ล้านพิกเซลนะครับ อันนี้คือถ่ายในที่แสงน้อยถ่ายในที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ลองมาถ่ายภาพตอนกลางคืน โอ้โห รายละเอียดเก็บออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้คือภาพตอนกลางคืนเลย ผมอยากจะให้ดูภาพกลางคืนมากๆ เนื่องจากว่า ตอนกลางวันน่ะโทรศัพท์มือถือไม่แพงราคาแบบไม่ต้องแพงมากอะยังไงยังไง มันก็เก็บภาพตอนกลางวันได้ดีอยู่แล้วนะครับ อย่างอันนี้ลองถ่ายตอนกลางคืนอีกหนึ่งรูปนะครับ เก็บออกมาได้เป็นอย่างดีเลย นี่ภาพต้นไม้นะครับ อันนี้ลองถ่ายพวกกระบองเพชรดูนะครับ อันนี้ลองมาตอนแสงกลางวันบ้าง เลนส์ macro โอ้โห รายละเอียดไม่ธรรมดานะครับ รายละเอียดไม่ธรรมดาเลย นี่รูปดอกไม้อันนี้เป็นตอนกลางวันแล้ว โอ้โห มองเห็นเกสรอะไรต่างๆ ภายในดอกไม้เต็มเลยนะครับ หรือถ้าสมมุติลองมาถ่ายภาพบุคคล ผมจะลองโหมด AI Camera ก่อนนะครับก็จะมีซูม 1x แล้วก็ซูม 2x นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวรูปโหมดบุคคลนะครับ นี่ก็ได้ตามนี้เลยอีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเราไปลองดูการถ่ายวิดีโอเครื่องนี้กันดีกว่าไป
เฮ้อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ นี่คือวิดีโอ 2K แบบ 30 เฟรม
เฮ้ยโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้แม่งไม่ต้องถึงหมื่นแล้วหรอวะ ได้ 2K กันหมดแล้ว อันนี้ไม่ธรรมดานะครับ และถ้าสมมุติคุณบอกว่า เฮ้ย frame rate มันจะไม่ลื่นไม่ smooth หรือเปล่า เพราะนี่มันแค่ 30 เฟรม เราตัดไปดูแบบ 60 เฟรมดีกว่า แต่ว่ามันเป็น Full HD นะครับ เฮ้ย Full HD 60 เฟรมครับ ภาพจะลื่นไหลมากกว่าเดิม แต่ว่าเอาตรงๆนะ ผมว่าเวลาที่คุณใช้เครื่องนี้อยากจะถ่ายวิดีโอแบบจริงจังอ่ะ เอาเป็นแบบสัก Full HD 60 เฟรมกำลังดีเลย 2K 30 เฟรม ผมมองว่ามันเอาวิดีโอไปใช้งานต่อยากนะครับ ส่วนมากคนทำคอนเทนต์ก็จะเป็นแบบ Full HD ไม่ก็ 4K ไปเลย แล้วราคามือถือขนาดนี้เนี่ย CPU ถือว่าแรงพอสมควรแล้วใช้ระดับประมาณ Full HD 60 เฟรม ได้ภาพลื่นไหล เอาไปทำงานต่อได้หลากหลายนะครับ เรื่องของการสั่นถามว่ามีไหม มันก็ไม่ได้ถึงขั้นมีการสั่นอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าภาพวิดีโอก็ไม่ได้แบบถึงขั้นกระตุกกระตักกระตุกกระตักก็ค่อนข้างโอเคอยู่ อันนี้ผมก็ลองเดินรีวิวให้ดูแล้วก็เสียงไมโครโฟนตามที่เพื่อนๆได้ยินเลยครับไปละก็เรียกได้ว่าตัววิดีโอตัวกล้องเห็นกันไปแล้ว บอกเลยว่ามันเกินราคามาก เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยมันราคาแค่ 5,299 บาทเท่านั้นครับสำหรับ RAM 8 ROM 256 นะครับแล้วก็ตัว RAM 12 ROM 256 เนี่ยจะอยู่ที่ 5,999 บาทด้วยกัน อันนี้ยังไม่รวมโปรโมชั่นเก็บโค้ดต่างๆ มันได้ถูกลงไปกว่านี้อีกนะครับเรามาดูหน้าจอกันนะครับ ในส่วนตัวสเปคหน้าจอบ้าง จอตัวนี้เนี่ยจะมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับ 6.8 นิ้วด้วยกัน เป็นหน้าจออัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz แล้วก็ตัว touch sampling เนี่ยสูงถึง 270 Hz ด้วยกันนะครับ ส่วนค่าความละเอียดเนี่ยของเขาจะอยู่ที่ 2460 คูณ 1080 ด้วยกัน ก็ให้ความละเอียดที่ค่อนข้างสูงมากๆนะครับ ความสว่างของจอตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 580 nit นะครับ การ touch ก็โอเคนะครับ ภาพถามว่ามันลื่นไหม ผมก็มันลื่นอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบดูเฟรมสูง เนื่องจากว่ามันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันขึ้นอยู่กับ interface ที่เขาจะเซตมานะครับ ตัวนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android ด้วยเดี๋ยวเราลองมาดูตัวระบบกันก่อนนะครับปึ๊บนี่ครับ ตัวระบบตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว HiOS นะครับ เป็นเวอร์ชัน13.5.0 based on Android โดยเครื่องตัวนี้มันจะได้ Android 13 เลยนะครับ ถามว่าความแรงเป็นยังไง เรามาลองดูในส่วนตัว Geekbench กันนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับ Geekbench ตัวนี้ผมลอง Geekbench 6 ไว้นะครับ เป็น CPU อย่างที่ผมบอกนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Helio G99 นะครับ Single Core เนี่ยได้ถึง 727 แล้วก็ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 2,008 ด้วยกันนี่แรงๆเลยนะครับ 6 core 2 core แล้วก็ในส่วนของตัว RAM เครื่องนี้จะอยู่ที่8 กิกที่ผมทดสอบนะ เดี๋ยวเราไปลอง test การเล่นเกมกันดูดีกว่าว่าเครื่องตัวนี้ RAM 8 เล่นเกมยังไงไปชมกัน เดี๋ยวเรามาลองเล่น PUBG กันดูนะครับ อันนี้ผมปรับเป็นแบบ HD นะครับ แล้วก็ frame rate สูงเลยโหมดคลาสสิกตามนี้นะครับ บอกเลยว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือไม่ถึง 5,000 ที่เล่นได้แบบสบายอ่ะ จอ 120 Hz ด้วย แล้วก็ได้ Touch Sampling Rate ค่อนข้างสูงนะครับ เขายิงกันแล้ว ผมยังหาปืนไม่ได้เลย เรื่องของเสียงตัวนี้ก็ได้เป็นลำโพงแบบสเตอริโอมีทั้งด้านหน้าด้านหลังอันนี้ก็ถือว่าเสียงโอเคนะ แต่ถามว่าดังขนาดไหนไม่ได้ดังมากมายนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลย เฮ้ย ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้ว ไปครับ พร้อมลุย ไม่รู้สู้เขาได้หรือเปล่า เจอแล้วเจอแล้วด้านหน้าหนึ่งตัว เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง เฮ้ยแต่ลื่นอยู่นะ ลื่นแบบลื่นเลยอ่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือคุณแล้ว แต่แบบใช้ได้แรงครับ แรง อันนี้ผมแบบแอบตกใจตรงที่โทรศัพท์มือถือไม่ถึง 5,000 แต่เล่น PUBG แบบไม่มีอาการสะดุดไม่มีอาการกระตุกเลยอันนี้ คือลื่นดีเลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็เหมาะมือด้วย ถามว่าร้อนไหม ไม่ร้อนเลยนะ อันนี้ผมลองจับดูก็ไม่ร้อนเลย โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวไปลองเกมต่อไปกันดีกว่า อันนี้เป็นเกม Genshin นะครับ เราจะปรับเป็นแบบต่ำสุดเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว frame rate เนี่ยผมจะตั้งค่าเป็นแบบ 60 เฟรมนะครับ ก็ให้มันลองดูว่าเล่นได้ลื่นแค่ไหนกันป่ะ บอกตรงโทรศัพท์มือถือถ้าเล่นเกม Genshin ได้นี่คือจบแล้วแหละ เฮ้อ นี่ เล่นได้นะครับโอ้ยผมว่า work เลยอ่ะ เอาจริงๆตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเล่นเกม Genshin ได้เพราะโดยปกติถ้าโทรศัพท์มือถือที่จะเล่นเกม Genshin ได้ก็คือแตะเกือบหมื่น อันนี้ 4,990 ตีบอสเฮ้ยโอ้ยตก ไปฆ่าหมูแทนแล้วกันเมื่อกี้มันฆ่าลำบาก นี่ได้เนื้อเล่นได้นะครับเล่นแบบลื่นเลยอ่ะปรับต่ำสุดอาจจะมีแบบจังหวะนิดหน่อยอันนี้ต้องบอกตรงๆเนาะมันจะมีแบบบางจังหวะเล็กๆบางจังหวะน้อยๆซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับโหมดได้นะมันจะมีให้ปรับโหมดตรงนี้เนี่ยเราปัดออกมานะครับปุ๊บมันจะมีเลือกได้เลยว่าเอาโหมดประหยัดพลังงานโหมดสมดุลโหมดประสิทธิภาพตอนนี้เราปรับให้มันเป็นโหมดประสิทธิภาพก็คือเป็นตัว gaming เลยนะครับแล้วก็จะมีป้องกันสัญญาณรบกวนก็คือไม่อยากให้มันปิดการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถ setting ได้ทั้งหมดนะครับส่วนเสริมหรือว่าจะเป็นการเคลียร์แรมอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้เขามีพวกเครื่องมือพื้นฐานมาให้โดยเฉพาะเนาะได้อยู่โอเคเลย ลองดูเกม ROV เกมหนึ่งนะครับเราปรับภาพเป็นแบบสูงนะอันนี้การแสดงผลเป็นสูงนะครับแล้วก็ Particle เนี่ยจะอยู่ที่สูงมากปรับแสงแนะนำก็คือเป็นค่า auto ที่ตัวเกมเนี่ยเขา setting ตั้งค่ามาให้นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็ขอ 1-1 กับบอทแล้วกันไปครับเรื่องเสียงนี่บอกตรงถ้าลำโพงดังได้อีกสักนิดนึงนี่จะมันมากเหมาะสำหรับการเปิดลำโพงเล่นที่บ้านมากกว่าถ้าอยู่ด้านนอกเสียงลำโพงอาจจะไม่ดังสะใจเท่าไหร่นะครับไปลุยครับยินดีต้อนรับสู่ ROV เพื่อการวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาด้วย นี่ตีมัน ใครจะแก้ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายอันนี้การวิ่งหนีแก้ปัญหาแน่นอน เฮ้ยแต่แรงอยู่คือแบบเล่นได้สบายนะครับเฮ้ยตายแล้วว่ะนี่การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไรเป็นไงล่ะเจอเราตีเข้าไป นี่ ใส่ไปดิ เรียบร้อยครับแรง ROV เล่นได้เครื่องไม่ถึง 5,000 ตายเลย ลื่นจัดลื่นจัดก็ถือว่าโอเคนะกับเกม ROV เดี๋ยวเราไปลองต่ออีกสักเกมหนึ่งดีกว่าปะ อีกเกมเกม Free Fire เราลองดูกันเลยนะครับอันนี้เราจะปรับกราฟิกสูงสุดปะลุยเกมกันดีกว่า มาครับลองดูกันบวกโอ้โห ยังโหด เครื่องนี้เล่นสุดกับ Free Fire ได้อยู่แล้วสบายๆนะครับแล้วก็เกมนี้ผมแอบตกใจนิดนึงตรงเสียงมันดังกว่าทุกเกมเลย ไปลุยต่อครับ นี่ครับอีกหนึ่งตัวลองปะทะลองบวกกันดูมา อยู่ในหน้าต่างครับปั๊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 บ จอเราโหดอยู่แล้ว120 เฮิร์ตซ์ โอ้ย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 โหดอย่างนี้โหดอย่างนี้โอ้โหเก็บได้เรียบ ใช้ได้ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือราคาไม่แพงแต่ว่าเล่นเกมได้ค่อนข้างดีได้ touch sampling 270 เฮิร์ตซ์มันทำให้แบบเวลาเรา touch อะไรต่างๆตอบสนองก็ได้ค่อนข้างไวครับ เห็นความเท่ไปแล้วใช่ไหมกับเจ้าตัว Spark 20 Pro ผมบอกเลยโห ราคา 5,299 บาท ได้ขนาดนี้มันคุ้มมาก ๆ เล่นเกมก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ได้หน้าจอ 120Hz ด้วย Touch Sampling Rate นี่คือไปถึง 270 นะครับ ที่สำคัญแบต 5,000 มันสามารถใช้งานได้เพียงพอตลอดวัน หรือถ้าเกิดมันไม่พอจริงๆเนี่ยก็มีfast charge 33 วัตต์ เสียบสัก 10-15 นาทีแค่นี้ก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้ทั้งวันแล้วนะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย ใครที่แบบว่ากำลังมองหาโทรศัพท์มือถือในช่วงราคา 5,000 บาท ก็ลองดูเจ้าตัว Spark 20 Pro แต่ถ้าบอกว่าอยากได้สัก 3,000 หน่อยๆ 3,000 ต้นๆ ก็ลองดู Spark 20C หรือว่าเจ้าตัว Spark 20 ที่ราคาไม่เกิน 4,000 บาทดูแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่สูงมาก ซื้อมาเปลี่ยนได้บ่อยๆ แบบ 2 ปีเปลี่ยนครั้ง 3 ปีเปลี่ยนครั้งไม่ต้องเสียดายเงินมากมายนะครับ เพราะว่าด้วยราคาที่มันจับต้องได้เนี่ย อันนี้ถือว่าออกแบบตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT เนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้รอบหน้าเนี่ย ผมจะมีโทรศัพท์อะไรเด็ด ๆ มารีวิวอีก รอติดตามกันไปแล้วครับผม สวัสดีครับ